ขั้นตอนการประเมิน
สำหรับ
ขั้นที่ห้าโรงเรียนโนนสูงศรีธานี
ในการประเมินขั้นที่ห้าวันนี้มีหลายขั้นตอนช่วงเช้าเดี๋ยวจะมีตรวจเครื่องแต่งกาย
ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบครับ
ว่าหมายเลขสี่คืออะไรหมายเลขห้าคืออะไรเด็กบอกให้ถูกนะ เครื่องแบบลูกเสือมีอยู่ กี่อย่างครับ เจ็ดอย่างยังไม่ตอบเลย ส่วนประกอบเครื่องแบบลูกเสือมี เจ็ดอย่างเช่นเดียวกันตอบไม่ได้ หมวกผ้าคลุมคอเสื้อเข็มขัดกางเกงหรือกระโปรงถุงเท้ารองเท้า ส่วนประกอบนางเสือชาติตาอนุเสือชาติจังหวัด สังกัดโรงเรียน โลเกิล สายนกหวีดสายหวีดนะครับ ปลายสายนกหวีดต้องมีนกหวีดด้วยเดี๋ยวเพื่อนให้เป่าไม่รู้สามารถจะเป่าอะไรได้เพราะไม่มีนกหวีดจะเป่า ครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะลงไปข้างล่างเดินสวนสนามทราบว่าสนามมันแคบ ก่อนที่ใช้ใช้โดมเดี๋ยวนี้โดมก็สร้างนะครับก็เลย ซ้อมมายังไงก็เดินตามอย่างนั้นนะครับไม่รู้จะกี่เที่ยวนะอาจจะห้าเที่ยวหกเที่ยวสิบเที่ยว แล้วแต่ถ้า เดินได้ดีครูเดินได้ดีเด็กไม่ดีก็ต้องเอาเด็กให้เดินไป เด็กเดินดีครูเดินไม่ดีก็ต้องอย่างนี้แหละผสมผสานกัน ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาธิตการ เรียนการสอน มีหกเสาเปิดตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะตามอัตอัตภาพตรงไหนตามสถานที่ว่างหลบมุมเอาก็แล้วกันนะครับมีหกเสา ครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วประชุมคณะกรรมการกอง ช่วงเช้ามีอยู่สี่รายการหนึ่งตรวจเครื่องแต่งกายสองเดินสวนสนามสามเปิดการเรียนการสอนมีห้าขั้นตอนสี่ประชุมคณะกรรมการกองแล้วก็ทานข้าวข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วตอนบ่ายก็จะสอบ สอบแบบสัมภาษณ์ไม่ให้นั่งเขียนหรอก ทำไม่ได้ตรวจแล้วก็ตกหมดก็เลยตั้ง ตั้งใจว่าจะสัมภาษณ์พูดไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ ใครได้อะไรก็ตอบใครไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบนะครับช่วยกัน แล้วก็สรุป สรุปนะเปิดตำราเปิดตำราตอบวันนี้จะให้เสร็จก่อนสามโมงสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเพราะมีภาระตบมือยังเดียวต้องใส่ต้องห้าโมงแน่เลย เพราะมีภาระจะต้องไปจะต้องไปต่างอำเภออีกนะ อ้าว โรงเรียนมีนะไหมครับ เอก เอก
เอาเข้าเข้าแถวตามเสาครับ
เป็นเสา
เข้าแถวตามเสาเลยครับ
เสาละแถวครับ
แถว